สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Legend of RolePlay นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา spoil ระบบภายในเซิร์ฟเวอร์กันนะครับว่ามีระบบอะไรที่น่าเข้ามาเล่นนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับจุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดเกิดเด็กใหม่เลยนะนี่สำหรับจุดเกิดเด็กใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่มีประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่คลิกให้ดูนะครับอันนี้ spoil ให้ดูก่อนนะมีตะไคร่น้ำด้วยนะดูดิข้างในจุดเกิดเด็กใหม่นะครับ <laughs> โอเคหยอกเล่นนะอันนี้คือ mod นะครับผมไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะฮะสำหรับด้านบนนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถดูวิวทิวทัศน์ได้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็สำหรับระบบต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบยัดหน่วยงานนั่นเองนะครับผมนี่เราสามารถมากดตัว N ตรงจุดเกิดได้นั่นเองนะครับมันก็จะมีสมัครงานช่างยนต์อาสาแล้วก็เชฟอาสานะครับเราสามารถมาสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับโดยใช้เงินแค่ กี่บาทวะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน200,000 บาทคุณก็เป็นช่างได้แล้วนะทุกคน ต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูอำนวยความสะดวกของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะสำหรับเมนูอำนวยความสะดวกนะครับก็จะมี Event Zone นะครับมี GPS Zone นะแล้วก็เมนูกระเป๋านะครับแล้วก็เช็คราคาตลาดโลกแล้วก็ login รับไอเทมประจำวันนะแล้วก็สร้างแก๊งจัดการแก๊ง ร้านค้า donate เติมเงินสนับสนุนนะครับ ก็จะมีเมนูอำนวยความสะดวกประมาณนี้เลยนะแล้วก็เมนูนะครับก็จะแบบโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากนะเหมือน FiveM มากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากันนะครับนี่สำหรับกระเป๋านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ต่อไปมีมือถือด้วยนะครับผมมือถือนะครับกดคลิกใช้นี่มือถือของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะเป็นรูปสไปเดอร์แมนประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะมีจุดซื้อรถนะครับผมก็คือโตโยต้านั่นเองนะฮะให้เราวิ่งเข้ามาในนี้นะทุกคนนี่เข้ามานะจากนั้นนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกซื้อนะก็จะมีรถทั่วไปแล้วก็รถ donate นะครับสำหรับรถทั่วไปนะครับผมนี่ก็จะมีทั้งหมด8หน้าด้วยกันนะครับผมอันนี้คือหน้าแรกนะหน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4หน้าที่5นะนี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือรถนะครับผมที่เซิร์ฟเวอร์ ให้สำหรับสายฟรีนะสามารถเก็บเงินมาซื้อได้เลยนะครับราคาที่แพงที่สุดนะครับรู้สึกว่าจะเป็นรถคันนี้เลย GTR 350 นะทุกคนก็ราคาประมาณ 1,350,000 บาทนะครับเป็นรถที่ราคาสูงที่สุดภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะ สำหรับการเรียกรถของเซิร์ฟเวอร์ Legend นะครับนะมันก็จะมีสัญลักษณ์รูปรถสีเขียวแบบนี้เลยนะครับให้เรากดตัว N นะครับแล้วก็เลือกไปที่รถปกตินะแล้วก็จะมีรถ donate นะครับให้เราเลือกอันบนนะสำหรับรถปกตินะครับกดไปปุ๊บนี่มันก็จะโชว์รูปรถของเราเลยนะครับให้เรากดคลิกปุ๊บ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นระบบอัปเกรดรถส่วนตัวนั่นเองนะครับให้เรากด ALT นะทุกคนนี่มันก็จะมีช่องเก็บของนะครับมี 3 ระดับนั่นเองนะครับแล้วก็มีป้ายทะเบียนรถด้วยนะครับผม อันนี้เราจะมาอัปเกรดรถยนต์กันนะครับอัปเกรดช่องเก็บของนะครับให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับเท่านี้เราก็จะอัปเกรดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถเราดีกว่านะครับว่าสามารถเก็บของได้หรือเปล่านั่นเอง วิธีการเก็บของนะครับให้เราเดินเข้ามาตรงรถนะแล้วก็กดกระเป๋านะครับ กดเปิดกระเป๋าเลยนะครับนี่มันก็จะมีให้เลือกกระเป๋าในตัวคุณกับกระเป๋าท้ายรถนะครับ ท้ายรถเนี่ยก็จะน้ำหนักอยู่ที่5นะครับในตัวของเราก็18นั่นเองท้ายรถปุ๊บนี่เห็นไหมเราก็สามารถเอาของเนี่ยไปใส่ในรถได้นะครับก็จะใส่ได้ประมาณ15ช่องนั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับ สามารถเอาเข้าไปได้นะครับในรถนี่เห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าแจ๋วมากเลยนะทุกคนนี่ประมาณนี้ครับผม ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาเล่นนะครับก็กดติดตามในกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์ Legend of RolePlay ไว้แล้วกันนะครับผมก็เร็วๆนี้นะครับเปิดแน่นอนนะครับ Legend of RolePlay ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน